Amarin ทีวี
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราในรายการ Z Story Z Holiday
Z Holiday วันหยุดแบบนี้มาเจอกับพวกเราทั้งสองคนแบบสดใสแต่เราจะสดใสวิบวับมากกว่านี้
ทำไม
เพราะวันนี้เราจะพูดคุยกับเรื่องของเพชรเพชรพลอยพลอยเอาแบบขำๆเลยสักพันล้าน
ไปเอาเพชรมาจากไหนอะตั้งพันล้านอะ
โอ้ยคุณพี่ดูหน้าหนูก็รู้แล้ว
เอามาจากบ้านใช่ไหม
ของคนอื่น
อะแฮ
โอ้แต่ประเด็นคือแขกรับเชิญของเรามีเพชรเป็นพันล้านจริงๆ วันนี้เราจะพูดคุยกับไฮโซห่มเพชรถูกไหมคุณพี่
ถูกต้องไฮโซห่มเพชร
ไฮโซห่มเพชรนะจ๊ะจะมานั่งเมาส์หน่อยเพราะว่าหลังๆเนี่ยมีคนบอกว่าแกไลฟ์เยอะ
อืม
ไลฟ์สดขายของจนคนพูดกันปากต่อปากว่าเอ๊ะเดือดร้อนหรือเปล่าไม่มีเงินแล้วหรือเปล่าถึงได้เอาสมบัติเก่ามาขายกินเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณชูชัยหรือไฮโซชูชัยชัยฤทธิเลิศค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ เจอกี่ครั้งสดใสทุกครั้งดูนะอ่ะไม่เชื่อนี่เราให้ถอดแมสให้ดูเลยนี่นี่น
สวัสดีครับ
อ๋อ
ะดูสิ
ปีนี้พี่หกสิบ
จริงเหรอคะ
แต่ว่าทุกอย่าง
จริง
ตายแล้ว
คือแบบ
แต่เราจะบอกตัวเองว่าหยุดที่สามสิบห้า
หน้าดีมาก อ่ะเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วใจให้หยุดที่สิบเก้าพอ
อ่ะเลิ
ว้ายน่ารักเป็นวิธีการแบบ
ศ <laughs> ต้องขอเรียนรู้วิธีแบบนี้บ้าง
จะได้กระชุ่มกระชวย
อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่กับคนแก่เยอะต้องอยู่กับเด็ก
นะครับ อืม
อยู่กับเด็กๆเราจะได้รับ
จ้า
ๆอยู่เด็กๆกระชุ่มกระชวยน่ารัก
energy ไม่ใช่แค่อยู่แต่กับเด็กเท่านั้นแต่การแต่งกาย
ครับ ใช่
ก็คือทำให้ดูเด็กลงไปด้วยดูสิใส่แมสก็ชุดแมสโอ้แมสก็ชุดเข้ากัน
อุ้แต่แมสแมสแมส แมสก็ออกับชุดดีที่สุด
ทุกชุดของพี่ชูชัยคือ
แชทแมสจริงๆมีแบบเวอร์กว่านี้แต่
จริง
อ๋อ
รู้ว่าสัมภาษณ์มันจะหนักไงเป็น
เหรอ เอา
อ๋อ
ชั่วโมง
มาจะหนัก
เลยไม่ได้เอามาอันนี้แบบ
ก็คือแบบอลังการติดเพชร
อันนี้แมสแมสทั่วไป
อ๋อ
อ่า
เดินตลาด
อืม
เลิศ
มันมัน
เลิศ
ซึ่งตอนนี้ธุรกิจของคุณชูชัยเองก็คือมีเพชรขายเพชรเนาะ
ค่ะ
เจมพิสบายชูชัย
ครับแล้วก็
จ้า
นะฮะ
โรงแรม
โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพว
ดี
อ่
า
เธอโรงแรมฉันเคยไปมาแล้ว
า เป็นยังไงบ้าง
ไปแล้วแล้วตอนนี้เราทำเราทำอัมพวาศรีคาเฟ่คนมองบอกตาย
ดีงามมาก
อร่อยนะ
แล้วเอาแต่ของดีๆช้อนเชิญงี้ไม่กลัวโดนจิกโดนอะไรเหรอ้พี่บอก
โอ
ชูชัยเป็นคนทำอะไรต้องสุด
นี่
เออ
ถ้าหากมันไม่สุดไม่ใช่ชูชัย
นี่ไง
อืม
ส่วนใครจะจิกจะเจิกช่างหัวมัน
พูดเลยนะ
อืม
ฉันสะดุดตากับแหวนวงนั้นมากเลยอะ
วงไหน
วงนี้สิ
<laughs> วงไหนดูสิ
วงอ่ะ
เธอเท่าเท่ากันเลย
อันนี้อะ ถามตรงๆกี่กะรัต
ครับ เกือบสามสิบ
โอ้โห
กี่บาทครับ
เกือบร้อยนะตอนนี้
ถูกไหมอันนี้ถือว่าเป็นเพชรที่แพงที่สุดในในชีวิตยัง
ใช่ ในในในตัวพี่แต่พี่ก็ยังมีทุกวงราคาใกล้ๆกันมีประมาณสี่ห้าวงใหญ่ๆหมด
อ
อ
เลย
่า
ืม
ก็อย่างอย่างมืออย่าง
แต่เราเป็นคนชอบเพชรมาก
อย่างมือขวา
อืม
อันนี้จะถูกกว่านี้
ก็คือเป็นโกมเนาะสามสิบ
อันนี้เอมเบอรัลประมาณสิบยี่สิบล้าน
อ่า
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 เพราะว่ามันขาวจั๊วะ
ครับสร้อยเนี่ย
ฮะ
อืม
แบ่งออกเส้นหนึ่งได้ไหม
แบ่งให้หนูเหรอหนูไปเอาใครมามาแลกกับพี่หน่อย
ในคอตอนนี้ อ๋อต้องมีเครื่องบรรณาการไปแลกจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่แม่ไม่ได้ขอเป็นของนะแม่ถามว่าเอาใคร
แม่ขอเป็นคนจ้า
แม่เอาเป็นคนแม่
เอาแบบเพชรยักษ์นะ
อ้าย
อ่า
หมายถึงขนาดเพชร
เจ็ด
เดี๋ยว
ถูก
หนึ่ง
นี้กล้าพูดนิดนึงเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไลฟ์สด
ต้อง เออ
บ่อยๆนะแม่
เนาะมันก็เลยกล้าพูดเมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าพูดเดี๋ยวนี้ต้องพูดอ่ะ
อืม
โอ้แต่สิ่งพี่ชูชัยพูดเก่งขึ้นมากเลยนะแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องไลฟ์สดเนี่ย
ต้องมี ค่ะ
ย้อนมันเรื่องโควิดหน่อย
อืมอืม
เออ
มีขนาดคนที่เขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ยังเอ่ยปากเลยว่า
กระเทือนเหรอ
มีปัญหาทุก
กระทบใช่ไหมพี่
จริงเหรอ
คนทุกคนทุกคนอ้าว
ชูชัย
มากขนาด
พี่ทำโรงแรม
อ่ะใช่ไม่มีนักท่อง
ครับ
ตอนนี้ฟังนะธุรกิจโรงแรมนะ
เที่ยวละ อืม
อืม
ฮะกับท่องเที่ยวหงิกเลย
อืม
หงิกเลยเพราะ
อืม
แล้วแบงก์เมืองอะไรไม่อุ้มด้วยนะ
ไม่มีใครมาเที่ยว ครับ
อ๋อ
เออพอเพชรเพชรมันก็เป็น luxury
อ่า
อืม
มันเป็นอะไรต้องคนเหลือกินเหลือใช้
ใช่ใช่
อ่า
จริงๆ ก็มันก็ทำให้ยอดเราตกอะ
ขนาดไหนพี่
อืม
เยอะนะเป็นครึ่งครึ่งเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ถูกต้องแล้วพี่ loss เงินเยอะมากช่วงโควิด
อุ้ย
สองสาม ปีเนี่ยเพราะ
เพราะว่าของเราเราก็ต้องทำเอาไว้เนาะ
เพราะโรงแรมก็ปิด ร้านก็ปิดไปสามรอบ
อืม
พี่ก็ขาดรายได้ไปหลายร้อยล้านอ่ะ
ปิดปิดเปิดเปิดเนาะ
เป็นร้อยเนาะพี่เนาะ
เป็นร้อยหลายร้อย
เนาะ เนาะหลายร้อยนะ
ก็ถือเยอะ
หลายยิ่งธุรกิจใหญ่นะฮะผม
จ้ะ
อืม
กล้าพูดเลยก็ยิ่งเยอะโดนเยอะมากเท่านั้น
ครับ ด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่าพี่มาเลยทำให้เราเครียดแล้วก็ต้องมาหาที่ระบายอย่างเช่น
อืม ทำไม
Facebook อย่างเช่นไลฟ์ส่ดอย่างเช่น
ใช คือ
TikTok
TikTok
คือคือพอเราอยู่แต่บ้านเนอะบอกตรงเลยนะ
อย่างเงี้ย อืม
เราเคยทำงานอ่ะแล้วมันพอมันเป็นโควิดอกมันจะแตกเนาะ
ใช่
ก็ซึม
อืม
พอซึมปุ๊บมันก็เหมือนกับซึมเศร้าเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วมันมีแต่ข่าวลบข่าวลบข่าวลบ
ใช่บางทีเรา
อืมอืม
ก็เลยลุกขึ้นมาเล่น
ก็หดหู่เนาะพี่
สักนิดนึ
เราเราอยากเด็ก
เราก็ต้องตามสิ
ง
อยู่ไง
เพราะเรา
เลยไม่อยากแก่ไง
เพราะเราพอสอายุเราไว้ที่สิบเก้าไง
เราใช่เราก็ต้องเริ่มเล่นโซเชียล
เราต้องปรับตัวเราต้องปรับตัว
เออ
เราดาบเลยสมองเราต้องเป็นเด็กแล้วก็วันหนึ่งเอ่อน้องมาร์คทาวินเนาะ
เธอ
อ่ะ
ค่ะ
คุณมา
เขาก็มาขอ collab ระหว่างที่คุยกันเนี่ยน้องมาร์คก็บอกพี่เอาเพชรมาไลฟ์ซิ
เออ
เออกระตุกรอบสองอ่ะเออ
เออมีคนมากระตุกต่อมวันนั้นขายได้เป็นล้าน
โห
อุ้ย
ก็เลยบอกเอ้ยอะไรวะ พูดไม่กี่คำ
แล้วเป็น
ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดถูกไหม
อ่าอ่า
ไม่เคยคิด
ว่าการไลฟ์จะขายได้เป็นล้านถูกไหมพี่
ใช่พ
อ๋อ
ี่ ก็เลยไลฟ์ลองไลฟ์ขายที่บ้าน
อืม
อืม
ก็ไลฟ์น้ำหอมก่อนเนาะ
เออ
ค่ะ
ไลฟ์น้ำหอมแล้วก็ไลฟ์นาฬิกาแล้วก็มาปิดท้ายด้วยเพชรก็ทำจนทุกวันนี้
อืม อ่า
ซื้อขายดีเลย
คือมันดีเลยเ
อืม
อืม
ชื่อไหมพี่เคยขายนาฬิกาแบรนด์เนมไป
ค่ะ
สิบกว่าล้านสองเรือน
อืม
อืม
แล้วขายเครื่องเพชรไปอีกสิบกว่าล้านแล้วก็จะขายอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เห็นไหมชิ้นเล็กๆ
ครับ
แต่หลังไลฟ์
มันได้อีก
ได้ยอดแล้วเขาก็ไปที่ร้านจะซื้ออีกคนไม่รู้ว่าตายแล้วจูใจเธอรวยขนาดนี้เธอมานั่งไลฟ์ทำไมฉันฉันบอกเลยนะคนเราอ่ะ
ใช่ ทำไมมาไลฟ์เออ
ใช้เงินอยากใช้ใช้ไป
อืม
ทุกคนจะคิดว่าหาใหม่ได้
อ่า
แต่เวลาที่มีค่าเราต้องทำทุกเวลาให้มีค่า
ต้อง
อืม
ถ้ามันหมดไปอย่างไม่มีค่าเราเรียกคืนไม่ได้
ใช
ใช่
่
วันหนึ่งเป็นบ้าอยู่ที่บ้านนั่งอย่างเงี้ย
นั่งมองเพดานนะ
ดูกันแล้ว Netflix ก็แล้วอะไรกันแล้วไม่มีค่าเลยพี่ไม่ชอบ
อืม
ซึ่งณวันนั้นน่ะ
อะไรที่สุดตอนไม่มีค่า
เราปลงถึงขนาดว่าเราอัดคลิปแบบปลงชีวิตเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เคย
อืม
มันยังไงนะ
แบบว่า ก็มันมันเหมือนปลงอ่ะเอ๊ะมันปลงมันแบบบองเข้าของตายแล้วไอ้นี่ก็สามล้านไอ้นี่ก็สองล้านไอ้นี่ก็เท่านี้
อืม อืม อืม
แล้วเราซื้อมาทุกอย่างเราซื้อมาเนี่ย
อืม
ซื้อมาปุ๊บเราเป็นทาสมันทันที
อ่า
อืม
เห็นไหม
ใช่ใช่
ก็เลยมีความรู้สึกอยากปล่อยอยากปล่อยอยากปล่อยมามองกระเป๋าแอมเบดเห็นแล้วจะอ้วกอะตอนนี้
หรอ
มันเยอะแล้วก็ไม่ได้
อืม
มันเพื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอื
ใช้ แล้วเพื่ออะไร for what
มอืมอืม
อืม
ในที่นี้ไม่ได้พูดว่าอย่าหยุดซื้อนะใครใครซื้อก็ซื้อไปแต่ตอนนี้เราถึงอยู่จุดหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ ความสุขของเรามันไม่ใช่ตรงนี้เนาะ
สิ่งเหล่านี้เราได้มาหมดแล้วลาภยศสรรเสริญ
อืม ค่ะ
ตอนนี้มีแต่อยากจะแบบเขาเรียกปลงอ่ะ
แบ่งปันคืนเลยเนาะ
อยากจะขายอยาก
อืม
อืม
จะเขาเรียกอะไรปล่อยละวางเพราะ
อ่า
อื
เราไม่มีทายาท
ม
ค่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดคืออะไรคือ
อืม
คือการดับนะเราจะรู้ไหม
อืม
ใช่
ว่า
เราจะดับเมื่อไหร่
เราจะรู้ไหมว่าเราจะดับเมื่อไหร่เรารู้เหรอเรา
อืม
จริง
รู้วันตายเหรอไม่รู้
ไม่มีใครรู
ไม่รู้
พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาอาจจะไม่มีลมหายใจ
้ อืมอืม
อืม
แต่ทรัพย์สินที่เราสร้างมาทั้งหมดน่ะ
อืม
เราต้องเคลียร์มันให้เร็วที่สุด
อืม
อืมซึ่งแน่นอนว่าความคิดของเราเป็นส่วนหนึ่งแต่ความคิดของคนข้างนอกคือมันหยุดให้เขาเมาไม่ได้จริงๆ
อืม
อ๋อก็เมาไปเถอะ
ซึ่งคน ก็ยังชอบเมาเมาอีกบอกว่าเอาสมบัติเก่ามาขาย
ไม่มีจะกินแล้วแน่แน
ฉันว่าเธอไม่มีจะกิน
่
ฉันว่าเธอเดือดร้อนแต่เดี๋ยว
อ่า
ยังไม่ให้คุณแม่ตอบ เดี๋ยวให้คุณแม่ตอบช่วงหน้า บอกกันสักหน่อยสิว่า
ถ้าฉันจะขายฉันก็ขายเม็ดหนึ่งจะได้ร้อยล้านฉันอยู่ได้เป็นเป็นตลอดชีวิตอะ
เออ
ต้อง
ทำไมฉันต้องมาขายไอ้พวกนั้นขายยากก็ต้องเยอะขายนี่ง่ายกว่า
เอาสิ
ถูกต้อง
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวช่วง
แล้วร้านฉันมีอีกเป็นหมื่นชิ้น
เออ
ทำไมฉันจะต้องมาขายอีกของในบ้านก็ขายเพชรในบ้านในร้านสิ
ฉันจะมาทำตรงนี้ อ่า
ถูก
มีต้องเป็นหมื่นชิ้น
อ่า
นี่ไงคุณแม่อัดอั้น
น่ะ
ทำแซ่บทำ
คุณแม่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้ช่วงหน้า
แม่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวหนูให้แม่ตอบกับ
เต็มที่
Z Story สักครู่เดียวค่ะ
กลับมากันต่อนะครับกับ Z Story Z Holiday วันนี้สว่างว่าเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องเพชรมาอยู่กับเรามากมายเลยพี่ชูชัยนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ อื ม อืม
ไฮโซห่มเพชร
เออสุดยอดคำพูดดี
love มากเราจะมาเจาะลึกเรื่องไลฟ์สดหน่อยไลฟ์อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งหรือวันหนึ่งกี่รอบพี่
วันหนึ่งสองรอบ
โห
ว้ากี่โมงบ้างครับ
เออประมาณบ่ายสามเนาะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วอีกรอบหนึ่งก็หกโมงครึ่ง
ค่ะ
อืม
จนถึงก็แล้วแต่สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ครับ อืม
ประมาณนี้
หล่อ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครอะพี่
ไม่รู้บอกตรงว่าไม่รู้มาจากไหนไม่รู้แต่ปรากฏว่า
ลดนะแต่แค่มีเงินซื้อฉันก็ happy แล้ว
แต่ปรากฏว่าบางทีเออมาจากเมืองนอกก็มี
เออ
จ้า
อ๋อเหรอ
แล้วก็เชียงรายขอนแก่นสงขลาตายแล้วก็เป็นทั่วประเทศเลยนะ
ก็คือทั่วประเทศไปหมด
อ๋อแต่อย่างที่เราบอกแหละแน่นอนพอคุณชูชัย
หนู ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าคุณชูชัยมาไลฟ์สดปั๊บมาพูดขายของหลักร้อยแปดร้อยพันหนึ่ง
อืม เออ
อ่า
คนเมาไง
เออ
เมาไงบอกว่าเนี่ย
จริง
นี่คือเฮือกสุดท้ายแล้ว
เออ
ไม่มีจะกินแล้วถึงต้องมาทำแบบนี้
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะเป็นคนพิมพ์หรือเปล่าคะ
ฮะ ฉันโมโหแทนคุณชูชัยเขา
อ๋อโมโหแทน โอเค
ไม่ได้โมโห
คนจะทำมาหากินก็มาเมาอยู่
อันนี้อัน
เออเออ
นั่นเนาะ
นี้อันนี้เข้าใจคือใหม่ๆตอนมาไลฟ์ก็มีคิดอยู่เหมือนกัน
เออ อืม
อืม
มันของมันไม่แพงอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
ครับ
แล้วพอเรามานั่งนึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะมาไลฟ์แบบนี้เนี่ย หนึ่งเราต้องเริ่มที่ของจับต้องได้
ใช่
ไม่ใช่มาของสี่แสนห้าแสนใครจะซื้อหนีหมด
ใครจะซื้อเออจริงจริง
จริง
เอาเราก็ต้องเริ่มที่น้ำหอม
จริง
สองพัน สามพัน สี่พัน อ่ะตอนนี้เริ่มเป็นทองเคอ่ะเป็นเพชร
อืม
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 สองหมื่น สามหมื่นแต่หลังไลฟ์เราขายได้เป็นล้านล้าน
อ่าใช่ เราปิดการขายอย่าง
อืม
มันเงินน้อยที่ไหน
อื่นได้อีก
แล้วนี่ฉันเพิ่งทำเดือนเดียวสามเดือนหนึ่งร้อยล้านแล้วนะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
เงินน้อยเหรอ
ไม่น้อยพี่
ไม่น้อย
มันเยอะมาก
แล้วอีกหน่อยมันจะโตขึ้นถ้าจะลองลองจะไล่ห้าปีคุณคิดว่ามันจะใหญ่
ใช่
ใช
ขึ้นไหม
หนู่ว่าไม่ใช่แค่ของที่ใหญ่เดี๋ยวสร้างสตูแน่นอน
มันอาจจะดีกว่าแบรนด์แม่ฉันอีก
เออแต่ว่าเดี๋ยวฉันว่าสร้างสตูเป็นของ
เนี่ยเดี๋ยวสร้างสตู
ถูก
ตัวเอง
แน่นอนเธอเธอลองไปถ่ายสตูดิโอเขาได้เลยใช่ว่าคือ
ไหม เออ ทุกอย่างเป็นแบบโอเคเป็นแบบพรีเมียมแล้วก็
พรีเมียม
คือของเป็นของด
luxury นาฬิกาน้ำหอมมันอยู่ในเทรนด์เดียวกัน
ี
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
แต่ซื้อกับ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่ทำอยู่แล้ว
อ่า
ศิวลงศิวลึง
อืม
แล้วก็อยู่ในเทวสถาน
อืม
ครับแต่อย่างที่เราคุยกันนะ
ค่ะอืม
มีเทวสถานด้วย
ค่ะ
อ่าใช่
ดังนั้นเนี่ยก่อนจะทำเทวสถานได้มันต้องมีความสนใจเรื่องของแบบ
ศิวลึง
ธรรมะเรื่องของอะไรอย่างนี้ไหมพี่ทำไมเราถึง
อ่าใช่พี่ปฏิบัติธรรม
ทำไมเราถึงสนใจด้านธรรมะด้วยครับ
โอ้ชอบมากก็เพราะเมื่อก่อนเราเนี่ย success มาไวมากลาภยศสรรเสริญ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยพี่จัดงานนะคิดธีมงานอยู่สองเดือนแล้วเครียดมาก
คิดไม่ได้
ก็คิดโทรหาน้องคนหนึ่งเลยที่ชวนพี่ไปปฏิบัติธรรมพี่อยากรู้
ค่ะ
เออไองานนี่มันรัดตัวเหมือนเราติดกับดักชีวิตน่ะ
เครียดเนอะเออ
อืม
เออพอเราไปเนาะ relax
อืม
อืม
เบาสบาย
สบาย
แล้วเราก็เริ่มรู้แล้วอย่าสะสมเยอะไปทุกครั้งนะเชื่อไหมอยากขายบ้านขายอะไรทิ้งหมดเลย <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
คือมันมัน
คือ
เลย
รู้สึกเหมือนแบบว่ามันหนักไงมันหนัก
อยากปล่อยวางอย่างนี้เหรอ
โอ้พอเราฟังแล้วมันจะเหมือนกับว่า ตายแล้วอยากขายกระเป๋าอยากขายบ้านอยากอะไรอยากไปอยู่วัดเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ
เออ
แต่บอกว่าเป็นชีวิตอีกหลายร้อยจริงเหรอคะ
แต่วันหนึ่งพี่อยากจะบวชนะพี่คิดเอาไว้จริงพี่อยากจะบวช
บวชหมายถึงว่าบวชเลย
อาจจะบวชสิบห้าวันก่อนแล้วบั้นปลายชีวิตเดี๋ยวดูก่อน
อืม
ถ้าถ้าตายในร่มพระพุทธศาสนาพี่
อืม
เนี่ยเชื่อ
happy
อืม
ไหม
แต่ภาระเรายังมีอยู่
คน
อ่า
คนแบบพี่ชูชัยนะ
อืม
ถ้าบวชเนี่ยเดี๋ยวติดใจแน่
อ๋อชอบ
จริงไปเข้าแล้วเข้า
ๆจริงๆ
ชอบ
เลยเข้า
และ
เข้าแล้ว
แล้วเข้า
อิน
อาจจะเข้า
เลย
อินเป็นคนอินมาก
เลย ถูก
อย่าไปปฏิบัติธรรมสิบห้าวันกลับมาจะขายอย่างเดียว อยากขายบ้าน
<laughs> ทุกคนต้องคอยแบบจับมืออย่า
อยากขายบ้านจนลูกน้องบอก
พี่ พี่ใจเย็นๆ
ปีเขาจะเรียกปีไง
อืม
ปีไม่ต้องไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมได้ไหมมาทีไรปีจะขาย
อืม
จะขายของหมด
ใช่
จะขายบ้าน
ทุกที
บอกปีตรง
ขายโน่นขายนี่แต่ผลสุดท้ายและลาภยศสรรเสริญเนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาแล้วเป็นกิเลส
อืม
เอาอยากรวยอยากรวยอยากรวยแต่บางคนอยากรวยเร็วค้ายาเสพติด
ค่ะ
ๆอืม
อ่า
อ่าเด็กผู้หญิงบางคนอายุสิบสี่ สิบห้าอยากมีกระเป๋าหลุยขายตัว
อืม
อืม
เห็นไหมมันต้องมีสติไง
อ่
ครับ
ใช่ไหมฮะลาภยศสรรเสริญเนี่ยทุกคนอยากได้
า ค่ะ
และมันเป็นสิ่งที่เพราะเรารักตัวเองเป็นที่สุดเราจึงต้องการสิ่งเหล่านี้มาปกป้องตัวเราเอง
อืม อืม ให้ดีกับตัวเราค่ะ
ก็เลยเกิดความโลภโกรธหลง
โลภ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอก
ต้องปล่อยวาง
ต้องปล่อยวาง
เราถึงพระพุทธเจ้าถึงบอก
นอกจาก อืม
รักตัวเองไม่ผิดแต่ต้องรักผู้อื่นด้วยแล้ว
อืม
อืม
ก็แผ่เมตตาด้วย
อยากให้พี่ชูชัยฝากถึงคนที่ดูอยู่หน่อยครับ หลายคน
นะ
อยากรวยเหมือนพี่ชูชัยต้องทำยังไงดี
อืม
อยากรวยนี่นะฮะผมบอกเลยว่าหนึ่งต้องมี I have a dream
อ่า
อื ม
เราต้องฝันเป็น
อืม
นะฮะเมื่อเราฝันเป็นปุ๊บว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะทุกๆคนเลยในโลกนี้ไม่ว่าเครื่องบิน iPhone หรือสิ่งต่างๆไฟฟ้าเกิดจากความฝันของคนทั้งสิ้น
ค่ะ
อยู่ต้องฝันเป็น
อืม
พอฝันเป็นปุ๊บใช้ปุ๊บ action เลย
อืม
ค่ะ
อย่ามาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นมนุษย์เราชอบอย่างเงี้ยหรือไปฟัง
อืม
ทำไม่ได้หรอกรอก่อนโอ้ยเธอทำเดี๋ยวก็เจ๊ง
เออ
อืม
ถ้าคิดตามเขาตายเลยนะอย่า
อา
เราต้องมั่นใจในตัวเองถ้าเราคิดว่าทำได้แล้วก็
อืม
comfortable แล้วก็พร้อม
ทำเลย
สู้สู้อย่าปล่อย
อืม
อืม
ทุกอย่างที่เราคิดมันเป็นไปได้
อืม
และอุปสรรคต่างๆต้องบอกว่าเราคือผู้พิชิต
อืม
อืม
ถ้าเราพิชิตมันไม่ได้มันจะพิชิตเรา
นี่ไง
เออ
เราต้องมีความสุขกับการทำการทำการทำคุณต้องมีความสุขทุกวันตอนนี้ที่คุณยังไม่มีอ่ะคุณมีความสุขก่อน
อืม อืม
และนั่นคือคุณค่าชีวิตที่คุณไม่ต้องรอ
อืม
คุณทำให้มันเกิดสุขได้เลย
ใช่
เกิดสุขตอนนี้ก็จะทำให้คุณยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสมีอารมณ์คิดบวก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมมีความสุขจริงๆจากการได้พูดคุยกับพี่ชูชัยในวันนี้นะคะได้แง่คิดเยอะมากๆต้องขอขอบคุณพี่ชูชัยจริงๆที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเราขอบพระคุณค่
จริง ครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
ชูชัยคร บ ใครอยากซื้อเพชรเดี๋ยวเราขึ้นให้นะจ๊ะตรง
จ้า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 
สามารถเข้าไปติดตามได้ทุกช่องทางของพี่ชูชัยนั่นเองนะครับ
อืม
ชูชัย
ช่วง
The Universe
ชูชัย The Universe
เพจพี่ทั้ง TikTok
อืมอลังการ
ติดตามได้
ด้วย
ช่วงหน้าครับ ใครสนใจเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ จะทำอะไรทำยังไงให้ปัง มีเทคนิคมาฝากกันด้วยสักครู่เดียวครับ กลับมาเมากันต่อนะครับกับ Z Story Z Holiday นั่นเองนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนก็มองหาเรื่องราวของการทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์แต่ยังทำไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีกูรูหนึ่งท่านนะครับ จะมาแนะนำบอกเคล็ดลับให้ฟังกันต้อนรับด้วยนะครับ คุณอิสรีหรือว่ามีปุ๋ยครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ทุกคนต้องเรียกหมีปุ๋ย
มีปุ๋ยทำไม
ใช่ค่ะ
ทำไมทุกคนถึงเรียกว่ามีครับ
โอ้
ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นเสมือนแม่อะค่ะ
จ้า
ค่ะ
เป็นผู้สอนเป็นผู้ให้ก็บอกนักเรียนบอกว่าเรียกแม่มันดูธรรมดาเรียกมีแล้วกันนะคะจะได้เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับอ่า คุณ
แต่ประเด็นคือนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จทางด้านการขายออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกมีเริ่มต้นมีทำธุรกิจอะไรคะ
อ่าต้องบอกกันค่ะอดีตค่ะเป็นข้าราชการมา
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปี
อุ๊ยเหรอคะอา
ค่ะ ราชการเรารู้มั่นคง
อืม
อ่าแต่อย่ามองที่รายรับนะคะมองที่รายเหลือกันดีกว่าว่าเหลือเท่าไหร่
อืม
เออ
ถ้าไม่หลอกตัวเองส่วนใหญ่อยู่การกู้คือกู้ทุกอย่างยกเว้นกู้ระเบิดไม่ได้กู้
อา อา
<laughs>
เงินเงินเงินทุกหน่วยเราหยิบยืมมาหมด
<laughs> อ่า ค่ะ
เออ
ทำให้มีความรู้สึกว่ารายได้ทางเดียวไม่ตอบโจทย์แล้วเพราะเรา
เออ
ครับ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อืม
อ่ะก็เลยต้องมองหาอาชีพเสริม
เออ เออ
แรกๆก็เป็นแม่ค้า ในคราบเครื่องแบบ
โอ๊ย ก็คือทำงานเสร็จแล้วก็ออกไปขายของต่ออย่างงี้เหรอมี
ตื่นแต่เช้าเลย
อ๋อ
ครับ
ต้องให้ทานตอนเช้าก็คือตื่นแต่ตีสี่ตีห้าไปหาของมาขายแล้ว
เหรอ โอ้โฮ จ้ะ อะ
อืม
แบกกระเพาะปลาขนมจีบซาลาเปา
อะ เป็นถุงๆๆๆๆ
ถุงถุงถุงห้าบาทสิบบาทก็เอาเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดไปขายของตลาดนัด
ไป เออ
อืม
อือๆๆ
แรกๆก็เอาของที่บ้านไม่ใช้นั่นแหละไปขายแปรสภาพเป็นเงินแต่ตอนหลังก็คือมีความรู้สึกว่ามันขายไม่ดี
มันเหนื่อยด้วยนะ
อืม
ว่ามันเหนื่อยแต่ทีนี้ว่าตอนนั้นก็คือเขาบอกไปโบเบ้สำเพ็งสิ
อืม
เออ
ตลาดเช้าตีหนึ่ง
อา
ไปหาของไปหาของ
อ่าไปหาไปหาของไปหาของไปกู้เงินอีกนะไปซื้อ
ใช่ เขาต้องไปตอนนั้นอืม ไปซื้อเงินอา
ไปซื้อมาอีกแต่กว่าจะตั้งร้านไปเล่นตลาดเอ่อตลาดนัดตอนเย็น
อืม
อ่า
อืม
ตั้งร้านปั๊บฝนตกโอ
โอ้โฮ
โอ้
ย
๊
ทุน
ย
เสียค่าแผงไปแล้ว
หาย ค่าแผงแล้วก็กำไรบางทีกำไรได้มาร้อยหนึ่งทุนก็อีกอาทุนควักไปทุนหายกำไรหดเพราะทุกคนมีค่า
เออ ครับ อืม
เออค่าน้ำ
ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านค่านี่
ค่าไฟค่ารถว้าย ค่าใช้จ่าย
<laughs> ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะ
แต่ทำงานจนจะไม่เหลือคุณค่าให้ตัวเองแล้วนะ
ใช
เอ่
จะไม่เหลือแล้ว
เออ
อ
ความรู้สึกว่าเครียดละตอน
อืม
ครับ
นั้นเริ่มเครียดแล้วก็เลยบอกหลานสาวต้องบอกขอบคุณหลานสาวเลยบอกว่าหลานอาบอกอาอาต้องขายของบนโลกออนไลน์สิ
อืม
อ
แต่ต้องบอกว่า
อืม
า
ตอนนั้นน่ะออนไลน์เป็นทางเลือกไม่ใช่ทางรอดนะคะ
อืมๆอา ใช่เข้าใจ
อ่าตอนนั้นก็คิดว่าทุกอย่างบนโลกออนไลน์ขายได้ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิด
แล้ว อืม
อ๋อ
โพสต์ไปก็มีคนซื้อ
อืม
จนมีความรู้สึกว่าเริ่มท้อแต่บังเอิญมาเจอคอร์สแปดสิบเก้าบาท
อืม
อืม
ค่ะ
อุ้ยทำให้เราความรู้สึกว่าเปลี่ยนเลยค่ะคือจากไม่เป็นเลย
อือๆ
low-tech นะคะตอนนั้นก็คัดลอกไม่เป็นด้วย
เออ
นะคัดลอกไปโพสก็ไม่เป็นจนจารย์สอนจนเป็นค่ะ
อืม
อุ๊ย
เรียนรู้ลงมือทำมีรายได้แซงงานประจำเลย
ครับ
อืม
ตัดสินใจลาออกจากงานราชการเลย
อา
เออ
ค่ะนั่นเป็นที่มาที่ทำให้เรา
ประสบความสำเร็จจนตอนนี้เป็น
ประสบความสำเร็จ
อืม
โคชเป็นมีปุ๋ยเต็มตัวแบบนี้
เป็นโค้ช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลายคนกังวลอายุมีผลกับการเรียนไหมครับ?
ไม่มีค่ะต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อายุน้อยนะคะหรืออายุมากบางคนเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม ค่ะ อือๆ
บางท่านเนี่ยแปดสิบเจ็ดสิบก็บอกว่าเป็นข้าราชการบำนาญไม่อยากเป็นภาระของลูกหลาน
อา อืม
ก็มาเรียนอยากรู้เหมือนกันการทำออนไลน์กันทำยังไง
อืม
อา
อ่าก็มาเรียนคนต่อยอดได้
ครับ
นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นแค่เด็กปั๊ม
อา
อืม
อ่ามีค่าแรงวันละแค่ไม่กี่ร้อยบาทเขาก็บอกว่าไม่อยากเป็นเด็กปั๊มไปตลอดชีวิต
ไม่กี่บาท อืม
อืม
ก็มาเรียนทางด้านออนไลน์ผลปรากฏว่าสามารถสร้างรายได้นะคะตอนนี้นะคะเราออกจากเด็กปั๊มนะคะมาทำธุรกิจออนไลน์เต็มตัวแล้ว
อืม อืม เนี่ย แล้วถ้าอยากเรียน
อืม
ค่ะ
กับมีแบบนี้เนี่ย คอร์สของมีกี่วัน กี่วิชา ได้เรียนอะไรบ้างอะคะ?
ในคอร์สนะคะสามวันนะคะ
อืม
วันแรกเนี่ยเรียนตั้งแต่การสร้างร้านค้าบนโลกออนไลน์เพจต้องสวยงามค่ะสีต้องโดนสีต้องใช้ได้คอนเทนต์ต้องโดนนะคะทำยังไงให้คนสามารถหยุดปลายนิ้วหาเราได้ภายใน
จ้ะ เออ อืม
หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีสำคัญมาก
อาๆ
วันที่สองเนี่ยเป็นการโปรโมทโพสต์แล้วนะคะเป็นการยิง ad โฆษณาเคยเห็นไหมคะเวลาที่เราเปิดเฟซมาปั๊บมันหลอนเอ๊ะทำไมมันเจอนั่นนะคะเขายิง
ค่ะ อาไถลปุ๊บมันจะเจอ
ad ตรงกลุ่มเป้าหมายเรากำหนดช่วง
เออ
อืม
อายุวันที่สามเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าเป็นมาดูโมเดลธุรกิจละมาดูสินค้าไหนที่เราชอบไม่ใช่ที่เราชอบอาจารย์ก็จะเผยเคล็ดลับวิธีการทำตลาดแล้วเอาธุรกิจเนี้ยไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้
อา ๆ อืมอืม อา สาม วันแล้วมีพิเศษให้กับแฟน ๆรายการหน่อยไหมคะมีขา
เอ อต้องมีพิเศษหน่อยสิ
ก็บอกเลยค่ะจากเดิมสามวันนะคะแถมให้อีกสามวิชาค่ะนะคะเป็นหกวิชาด้วยกันนะคะอ่า
อืม เออ จ้ะ
YouTube Marketing Line Marketing TikTok Marketing ค่ะหกวันหกวิชา
นี
จัดให้เต็ม
่
ๆ
เต็มเต็ม
ราคาเท่าไหร่บอกเลยมี
เออ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการนี้นะคะจาก ปกติ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เหลือแปดสิบเก้า
อืม
บาทค่ะแต่อ่าแต่ร้อยสายแรก
อืม
จ้ะ
ให้เรียนฟรีเลยค่ะ
เอ อนี่ใจป๋าอย่างมีของเราสิ
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ่า
ก็มาที่เพิ่มเพื่อน Line นะคะ ไป at sign ที วี หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก ค่ะ ถูกต้อง
คนไม่เก่งไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเรียนได้ไหมครับ
เรียนได้ค่ะ
อ่า
อ่าเรียนได้ไม่ว่าไม่เก่งไม่ไม่มีปัญหาเพราะมีก็เกิดจากไม่เป็นเลย
อืมอืม
ครับ
โนเทคนะคะก็สามารถทำได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องกังวลเพราะอาจารย์สอนแบบจับมือทำอยู่แล้วค่ะ
อืม มีอา
ครับ
ขอให้ตั้งใจเรียนเปิดตัวเปิดเขาเรียกว่าเอาเทน้ำเปิดใจแล้วก็เทน้ำออกจากแก้วค่ะ
เรียนได้ เปิดใจนะ อืม อ่า
วิธีเรียนอย่างเงี้ยเรียนยังไงครับ
ก็เรียนผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะค่ะอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมาเรียนกับมีดีกว่านะคะวันนี้พิเศษจริงๆปกติวิชาของมีมีอะไรบ้างย้ำอีกทีค่ะ
ปกติวิชาก็มีแต่การสร้างร้านค้าบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็การโปรโมทโพสต์แล้วก็โมเดลธุรกิจที่เราสามารถแบบใช้เกี่ยวกับ
จ้ะ อืม
dropship fulfillment สามารถไปดูธุรกิจแล้วก็ไปปรับใช้ธุรกิจตัวเองได้เลย
จ้า
นะโปรโมชั่น สาม วันวิชาแล้วนะแถมอีก
อ่ะ อ่ะ
สาม วิชาอ่า TikTok Marketing นะคะ
เออ
YouTube Marketing แล้วก็ Line Marketing ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้แพลตฟอร์มเนี้ยศูนย์บาท
อืม
อืม
มาเรียนให้เข้าใจเลยค่ะมาแรงมากด้วย
อืม อ่า
และโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับรายการนี้นะคะจากปกติ
ค่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาทเหลือ แปดสิบเก้า บาทค่ะร้อยท่านแรกเรียนฟรีเลยค่ะ add sign มาได้เลยนะคะที่
เออ
at sign ที วี หนึ่งเก้าหนึ่งหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก ค่ะ
มีค่ะอยากให้มีฝากถึงเคล็ดลับการขายของในโลกออนไลน์หน่อยมีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะเราจะถามกลับไปนะคะว่าเศรษฐีทุกคนเป็นคนขยันไหมคะ
อ่าใช่นะคะ
และคนขยันทุกคนเป็นเศรษฐีไหมคะ
อันนั้นไม่ใช่ค่ะ
ค่ะเขาบอกขยันเป็นเรื่องที่ดีขยันผิดที่สิบปีไม่รวย
อืม
อืม
มีก็ขยันมา
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปี
ครับ
นะคะยังเป็นหนี้ค่ะเราลองเปลี่ยนที่ดูค่ะเราลองมาขยันดูค่ะออนไลน์ทำครั้งแรกเนี่ยมันไม่สามารถที่เราจะเก่งหรอก
อืม อืม สำเร็จได้เลย
อ่าเพียงแค่เราอย่าหมดศรัทธาในตัวเอง
อืม
อืม
คนอื่นดูถูกเราไม่น่าเศร้าเท่ากับเราดูถูกตัวเอง
อ่า
นะฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเพราะมีห้าสิบสามยังทำได้เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
จริงแล้ววันนี้มีน่ารักมากจริงๆนะคะเดี๋ยวย้ำให้ก่อนสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้มีแรงไฟอยากจะลองเรียนออนไลน์กับมีคือวันนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นพิเศษคือจริงๆอ่ะมีสามวันสามวิชา
ใช่ค่ะ
แต่มีให้เพิ่มอีกสามวันสามวิชาเป็นทั้งหมดหกวันหกวิชาและพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ Z Story Z Holiday ก็คือจาก แปดพันเก้าร้อย บาทเหลือ แปดสิบเก้า บาทร้อยสายแรกเรียนฟรีสุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะโทรมาเลยที่
เรียนฟรี
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก หรือ Line มาที่ แอท ที วี หนึ่งเก้าหนึ่งจ้า
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย คุณอิสรีหรือว่ามีปุ๋ยของเราคร
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ
ะ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ สิบโมงครึ่งทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ กับ Z Story Z Holiday นะครับ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Amarin ทีวี